สวัสดีครับพบกับผมตรง PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า ว้าว เสร็จสิ้นภารกิจ สาม รางวัลความสำเร็จและความภาคภูมิใจของบริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า เรามาฉลองกันที่ชั้น แปดสิบสอง ตึกใบหยก ดื่มด่ำกับบรรยากาศและร่วมรับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารเทศอาหารทะเลของหวานและผลไม้ PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า เขาจัดให้ ขอบอก บรรยากาศยามเย็นวิวสวยๆ ดูสิครับ เหล่าบรรดาท่านผู้นำร่วมรับประทานอาหารและฉลองความสำเร็จกับบริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า จัดหนักจัดเต็มจัดไป รอยยิ้มแห่งความสุขและความปลื้มปิติยินดีกับความสำเร็จ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจากที่นี่ เพราะเราเชื่อว่าความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้ บริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า